เดิมนะคะเป็นคนทานผักไม่เป็นแล้วเป็นคนชอบของทอดมาก น้องสาวเป็นพยาบาลก็บอกว่าเจ๊ถ้ากินอย่างเงี้ยอันตรายนะ จนกระทั่งมาอยู่วันหนึ่งตื่นนอนขึ้นมาวิเราเป็นอะไรทรงตัวไม่ติดมันจะล้มก็คือเหมือนเป็นลมเพื่อนบอกให้ไปเช็คสุขภาพพอไปเช็คปั๊บหมอเขียนหนังสือส่งตัวด่วน
จำผลเจาะเลือดได้ไหมคะว่าเขาบอกว่าอะไรค่า
ไขมันค่าไขมันสูงมากใช่ค่ะ
สูงมาก
หมอก็ ให้นอนพักฟื้นหนึ่งคืนรุ่งขึ้นก็ทำบอลลูนหัวใจ ทำบอลลูนหัวใจเส้นที่หนึ่ง เราก็ยังไม่หยุดทานของทอดพอเดือนที่สองต้องเข้าทำบอลลูนเส้นที่สอง
หยุดทันไหม
ยังค่ะหมอบอกว่าถ้าเส้นที่สามเนี่ยนะไม่ได้ผล
จ้ะ
ขอสั่งขดลวดจากต่างประเทศได้ไหม แล้วก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลศิริราชพักฟื้นอยู่เจ็ดวัน
อืม
แล้วหมอก็สั่งผ่าตัด ผ่าหัวใจ ห้าเส้นตีบห้าเส้น
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand นะคะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับลูกค้าคนสำคัญค่ะซึ่งเป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะเราไม่เคยจ้างนะคะวันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าเคสลูกค้าของเรานะคะเป็น เอฟ ซี ตัวยงนะคะของของมันทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบซาลาเปาปาท่องโก๋บอกได้เลยนะคะว่าเธอคนนี้นะคะครองแชมป์แน่นอนนะคะจนถึงขั้นต้องเข้าผ่าตัดที่โรงพยาบาลมาแล้วนะคะผ่านเรื่องราวอันหนักหน่วงมามากมายนะคะเราไปฟังจากปากลูกค้าของเรากันเลยดีกว่าค่ะว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางกัญชนกบางท่าไม้นะคะตอนนี้อายุหกสิบแปดปีค่ะเดิมนะคะเป็นคนทานผักไม่เป็นแล้วเป็นคนชอบของทอดมาก ลูกชิ้นทอดทุกวัน
อือหือ
วันละสามสิบบาทกล้วยแขกบางนางเลิ้งทุกวันยี่สิบบาทพอเย็นขึ้นมาก็น้ำเต้าหู้ซาลาเปาปลาท่องโก
อือหือ
และอาหารว่างที่ขบเคี้ยวก็จะเป็นหนังไก่ทอดกรอบ
ค่ะ
แคบหมูกระจกน้องสาวเป็นพยาบาลก็บอกว่าเจ๊ถ้ากินอย่างเงี้ยอันตรายนะ
ฟังไหมเราฟังไหม
ก็ไม่ฟัง อย่างที่โบราณบอกไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
ไม่หลั่งน้ำตา
แล้วพออายุเราขึ้นเลขหกใช่ไหมคะ ก็ปรากฏว่าเป็นตะคริว เป็นตะคริวแบบบ่อยมากขับรถอยู่บนทางด่วนเนี่ยต้องรถไฟฉุกเฉินเพื่อจะได้นวดขาตัวเองใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อแต่ตอนนั้นเราก็คิดว่ามันเป็นแค่แบบ
เป็นแค่ธรรมดาใช่ใช่ไม่ได้คิดถึงไขมัน
ตะคริวเฉยๆค่ะ
จนกระทั่งมาอยู่วันหนึ่งตื่นนอนขึ้นมาวิเราเป็นอะไรทรงตัวไม่ติดมันจะล้มก็คือเหมือนเป็นลม
ค่ะ
แล้วโซกไปด้วยเหงื่อทั้งร่างกายเลย
อื
ก็ไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนบอกให้ไปเช็คสุขภาพ พอไปเช็คปั๊บหมอเขียนหนังสือส่งตัวด่วน
คือวันนั้นน่ะอาการมันมันหนักจนถึงขั้นยังไงเออลองไปหาหมอดู
ใช่ เราเราเริ่มหายใจทางปากแล้ว
อ๋อคือมันมันแน่นเหรอคะ
มันแน่นหน้าอก มันแน่นหน้าอก เหมือนมีคนมาเหยียบ แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปลงไปหาหมอที่คลินิกก่อน
จ้ะ
หมอคลินิกก็บอกว่าขอเจาะเลือดด่วนนะ ก็เจาะเลือดรอสามชั่วโมง
จ้ะ
ผลออกมาก็เขียนใบส่งตัวเข้าโรงพยาบาล ถ้าวันนั้นหมอ
จำจำผลเจาะเลือดได้ไหมคะว่าเขาบอกว่าอะไรค่า
ไขมันค่าไขมันสูงมากใช่ค่ะ
สูงมาก
พอส่งเข้าโรงพยาบาลเสร็จ หมอก็ให้นอนพักฟื้นหนึ่งคืน รุ่งขึ้นก็ทำบอลลูนหัวใจ
อ๋อ
ทำบอลลูนหัวใจเส้นที่หนึ่ง เราก็ยังไม่หยุดทานของทอด พอเดือนที่สองต้องเข้าทำบอลลูนเส้นที่สอง
หยุดทันไหม
ยังค่ะ เพราะเส้นที่สามหมอบอกว่าถ้าเส้นที่สามเนี่ยนะ ไม่ได้ผล
จ้ะ
ขอสั่งขดลวดจากต่างประเทศได้ไหม อันนี้คนไข้ต้องออกเงินเองนะ เบิกไม่ได้
ถ้าสั่งจากต่างประเทศแปลว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยจะสูงมากประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าขดลวดเส้นละห้าหมื่นเจ็ดคือหมอให้ให้ทางเลือกสองทาง ถ้าคุณไม่ใช้ขดลวดนี่ก็คือผ่าตัด น้องก็บอกผ่าตัดเถอะ เพราะยังไงซะอายุเรายังแข็งแรง ถ้าไปผ่า
ยังผ่าตัดได้อยู่
ใช่ถ้าไปผ่าตอนอายุมากๆไม่ไหว
อ่า
ก็เลยยังไม่ให้คำตอบหมอ จังหวะวันนั้นในหลวงไม่เปิดโรงพยาบาลศิริราช
อ่า
ใช่ไหมคะ บอยก็เลยชวนไปดูนิทรรศการกัน ก็คือพ่อแม่หลอกแม่ไปดูนิทรรศการที่ศิริราช
อ๋อ
ก็ปรากฏว่าเข้าวันนั้นเลย ซึ่งไม่ได้เตรียมอะไรไปสักชิ้นหนึ่ง
คือชวนไปดูแล้วก็ admit วันนั้นเลย
บอยก็ไปเล่าให้หมอฟังไงคะ เล่าให้หมอฟังว่าแม่มีอาการแบบนี้แบบนี้ หมอก็เลยให้นั่งเก้าอี้ แล้วก็ไม่ให้กลับ รอจนกระทั่งเกือบตีสองวันนั้นลูกๆมาถึงบ้านเนี่ยเกือบตีสอง
ค่ะ
คือรอส่งตัวเช็คโควิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลศิริราชพักฟื้นอยู่เจ็ดวัน
อืม
แล้วหมอก็สั่งผ่าตัด ผ่าตัดซึ่งตอนแรกหมอยังไม่ให้ผ่านนะฮะ เพราะว่าคิวยังไม่มี จังหวะโชคดีที่คนที่เขานัดแล้วเขาไม่ยอมมา
อ๋อค่ะ
หมอก็เลยจับแทรกเข้าไป ไปนอนโรงพยาบาลทั้งหมดสิบห้าวัน
จ้ะ
ผ่าหัวใจห้าเส้น ตีบห้าเส้น
โอ้ตีผ้าเส้นแล้ว
ด้วยวิธีการเลาะเส้นเลือดเก่าทิ้งหมดเอาเส้นเลือดใหญ่ไปแต่ง
เอาจากตรงไหนคะคุณพี่
จากกระตุ่มถึงขาหนีบเส้นเลือดใหญ่
อ๋อคือลากขึ้นมา
ใช่ค่ะ แล้วไม่พอก็ขอที่แขนไปอีกหน่อยหนึ่ง
โอ้เพื่อไปต่อเอ้ย
ไปแต่งหัวใจ
ใจ
เขาก็เอาหัวใจเราออกมาข้างนอกไงฮะ
แล้วก็เอาหัวใจเทียมใส่เข้าไปก่อนเอาหัวใจเราออกมา
ใช่ใช่ เพื่อมาเสียบ เส้นเลือดแต่ละเส้นที่หัวใจแล้วเนี่ยตอนนี้ทั้งเท่ากับว่าหนึ่งปีกับสามเดือนครบพอดีเนี่ย
ค่ะ
แล้วไขมันก็ยังไม่ลด
ค่ะ
หมอเขาก็ให้ยามาครั้งละเจ็ดเม็ด
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วพอมาตอนเนี้ย ลูกเขาเอาเนี่ยมาให้แม่
อ่า
ประมาณสักกระปุกที่ ที่ที่สามหรือที่ที่สามที่สามมั้งคะ
ค่ะ
เราก็บอกอะไรกินวันละเม็ดเองเหรอ ซึ่งเราว่ามันน้อยนะขอสองเม็ดได้ไหมเขาบอกแม่วันละเม็ดก็พอ
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อเดือนที่แล้ว
ค่ะ
เราไปที่ศิริราชค่ะ
check up ค่ะ
หมอนัด ใช่ไหมคะพอหมอนัดปั๊บไขมันไม่มีตอนนี้ไขมันเราหายหมดเลย
อืม
ค่ะ
โอ้ว้าว
แล้วเสร็จแล้วความดันไม่มี
ค่ะ
ก็จากยาที่เราใช้เจ็ดตัว
ยาก็ต้องลดลงสิคะ
ก็ทุกทีเรา มื้อละเจ็ดตัว
ใช่จ้ะ
ก็เหลือสี่
นี่เป็นไงล่ะคะผลลัพธ์
ลด ลดไปสาม หมอบอกว่าทีนี้ก็หกเดือน จากที่เราจะต้องไปสองเดือนครั้ง
ค่ะ
ก็เลยหมอก็เว้นไปหกเดือน หกเดือนค่อยไปใหม่
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปเจาะเลือดไปตรวจเอ็กซเรย์
ค่ะ
แค่นั้น
แล้วแล้วถามหน่อยว่าทุกวันนี้เราเรายังทานแบบของมันลูกชิ้นทอดแคบหมู
ก็ไม่ น้อยค่ะคือเลี่ยงไม่ได้ก็คือให้น้อยไม่ไม่ไม่ทานละอย่างเมื่อวานนี้ก็
ค่ะ
เขาเก็บกุ้งเนี่ยชอบ เมื่อวานนี้ก็แจมแจมไปนิดหน่อย
อ่า
เพื่อนก็บอกกลัวอะไรกันนักหนาบอกกลัวว่าตอนนี้หมอบอกผ่าไม่ได้แล้วเพราะเส้นเลือดเราไม่มีแล้ว
ก็เลือกทานมากขึ้น นอกจากจะทานอาหารเสริมดูแลตัวเอง ก็มีการปรับชีวิตประจำวันก็คือเลือกทานอาหารดีๆมากขึ้นนะคะ
ใช่
ไม่ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบเมื่อก่อนด้วย
ก็ เราก็บอกกับเพื่อนทุกคนว่าอาหารเสริมเนี่ยมันไม่ใช่หมอ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเพื่อนที่เชียงใหม่เขามาถามสารทุกข์สุขดิบเราอย่างเงี้ยเราบอกอาหารเสริมมันไม่ใช่หมอ
ค่ะ
แต่ถามว่าระหว่างที่คนกินอาหารเสริม
ค่ะ
กับคนไม่กิน ซึ่งอายุเท่ากันคนที่กินอาหารเสริมมันจะหน้าตาดีกว่าคนที่ อะอย่างสมมติว่าอย่างพี่เนี่ย
อืม ค่ะ
ไปกันหนูเนี่ยถ้าพี่ไม่บอกอายุ
ทายไม่ออก อันนี้อันนี้พูดจากใจทายไม่ทายไม่ออก
ไม่
เพราะว่าหน้าผากตึงหน้าตึงอยู่เลย
เนี่ย พี่ไปงานเนี่ยนะเพื่อนเป็นร้อยๆแล้วก็วันหนึ่งบางวันออกสามสี่งาน
ค่ะ
ทุกคนไม่รู้ว่าพี่อายุหกสิบแปดเราก็ถือว่า อายุมันมากแต่ร่างกายเรายังแฮปปี้ก็โอเค
ใช่
แล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มเดียวกันก็จะบอก ไม่อยากถ่ายรูปกับมึงเลยอย่างเด็กมัธยมคือในกลุ่มนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าดีนะคะคือผลลัพธ์ของคนที่ทานบาลานซ์พีนะคะที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานหัวใจความดันนะคะ แล้วก็มีอะไรอยากจะฝากอีกไหมคะกับเกี่ยวกับคนที่ตอนนี้กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเบาหวานความดันหัวใจอะไรเงี้ย
มีพี่ก็แนะนำเขานะแต่มนุษย์เนี่ยนะก็เหมือนที่โบราณบอกไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอย่างเพื่อนเนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ยอยู่ๆเขานั่งเหมือนคน
จ้ะ
ไม่ไม่มีไม่มีกระดูกอะ ถามเป็นอะไรก็บอกเบาหวานเขาสี่ร้อยฝ่า แต่เวลากินเหล้าเขาเสียดายเขาไม่เสียดายเงินนะแต่เวลาเขาซื้ออาหารเสริมเนี่ยเขามองว่าแพง
โอ้สูงมาก เปลืองแพงไม่จำเป็น
เออ เราก็บอกกับเขาเฮ้ยลองลองดูไหมมันไม่ใช่ยานะแต่มันกินแล้วทำให้ร่างกายเรา ดีขึ้น
ใช่
เป็นภูมิต้านทาน อย่างหนึ่งเราก็ยอมรับว่าถ้าไขมันมันมันไม่มี
ใช่
ร่างกายคุณเนี่ยจะ happy ไม่มีคำว่าปวดหัว
ค่ะ
ไม่มีคำว่างงหัว
เต็มสิบคะแนนให้ Balance P กี่คะแนนดีคะ
ก็ที่กินอยู่พี่ก็ว่ามันก็โอนะ
ดังนั้นเราจึงอยากจะแนะนำ Balance P สำหรับคนที่มีคอเลสเตอรอลเยอะหรือว่าน้ำมันในเลือดสูงค่ะเพราะเจ้าตัวนี้นะคะมีน้ำมันสกัดเย็นถึง เก้า ชนิดค่ะที่จะช่วยลด แอล ดี แอล ไขมันเลวและไตรกลีเซอไรด์และจะช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ไขมันดีและยังช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดให้กลับมาสมดุลได้ด้วยค่ะ โอเคค่ะวันนี้ ได้แบบ เป็นคนที่เล่าเรื่องสนุกมากนะคะแล้วก็มีเรื่องราวที่ระทึกมากนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณพี่มากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะใครสนใจ
ค่ะ
Balance P นะคะก็ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะสองแถมหนึ่งนะคะจาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะเหลือกระปุกละเก้าร้อยเก้าสิบโปรโมชั่นสองแถมหนึ่งนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ